สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินในสวนนะคะพี่น้องกินน้ำพริกอ่องครับนี่ครับ
มะม่วงโล น้ำพริกอ่องเยอะๆจ้าทำสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ผักก็มีหน่อไม้ต้มก็ถั่วผักยาวต้มแล้วก็มะเขือม่วงแตงกวากะหล่ำปี
หน่อไม้ต้ม
ผักกาดขาว
ยอดมะยม
ยอดมะยมครับพี่น้องเก็บมาจากต้นเมื่อกี้นี้ครับ
กินกับ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆคนละกระสอบครับ ก่อนกินแลงผากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินในสวนครับพี่น้องข้างหลังก็เป็นสระว่ายน้ำเจ้านายครับ
แต่มองไม่เห็นเนาะ
กินเลยครับ ใช่ครับเพราะว่า
มันกินข้างล่างนะคะมันสูง
เรานั่งข้างล่างสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนครับ
ไม่มีน้ำเนาะ
มาครับพี่น้อง กินกันเลยครับ
มีผักกวางตุ้งโลกด้วยนะคะ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวจ้ำกันค่ะกินน้ำพริกมะเขือส้มอ่องนี่ค่ะเนาะ ข้าวเหนียวเสร็จติดมือนิดนึงครับพี่น้อง
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ยังไม่ชิมก็อร่อย
ชิมแล้ว
<laughs>
แบ่งไว้ให้เจ้านายเนาะเจ้านายก็ชอบกิน
ครับ
ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า
อืมสุดยอดครับพี่น้อง ยอดมะยมเปรี้ยวๆครับพี่น้อง
น้ำพริกอ่องทำเองเลยนะคะ น้ำพริกอ่องก็ทำง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ
มีหมูสับมีมะเขือเทศหอมแดงกะปิ
พริก แห้ง
ใช่ค่ะ
ก็เกลือนิดนึงเนาะ
เกลือ ถ้าไม่อยากใส่ชูรสก็ ไม่ต้องใส่นะคะใส่น้ำตาลนิดนึง
ตำให้เครื่องเข้ากันหมดกันเนาะ
อ่าค่ะ
ค่อยไปผัดครับ
อืมอร่อยจริงๆค่ะน้ำ เข้มข้นมากๆเลยค่ะนี่
ยอดมะยมหวานมากครับพี่น้อง
กินกับหน่อไม้นี่สุดยอดเลยค่ะหน่อไม้ต้ม เขาต้มมาแล้วนะคะหน่อไม้แต่เรามาล้าง
นี่ครับ
แล้วก็ต้มอีกนะคะ
แล้วต้มอีกเนาะ เพราะว่าบางทีเขาต้มแล้วก็มาวางขายนานนะ
ผมมันไม่สุกหรือ อืม อร่อยมากค่ะ ลองทำกินดูนะคะ จุดใครจุดมันนะคะ <laughs> พี่หวัง แม่มนใส่ ผงผงโนนิดนึงนะคะ
บางคน เขาไม่ชอบกินก็ไม่ใส่ครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก็อร่อยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราชอบกินครับพี่น้อง
โอ้เผ็ดมากเลยค่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ใส่มันจะ ถ้าเคยกินเนาะไม่ใส่มันจะ อันนี้นิดนึงครับพี่น้อง
มีน้ำตาลมีเกลือมีผงชูรสนิดนึง เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ อืม อร่อยจริงๆ พริกนี่ใส่เป็นพริกแห้งเลยนะคะ
เผ็ด น้ำพริกต้องเผ็ดนะครับเนาะ
กินกับข้าวสวยก็อร่อยเนาะ พอดีว่ามีข้าวเหนียวก็เลยเอาข้าวเหนียวมาจิ้มเลยนะคะ อืม ยอดผักยอดมะยมอ่อนๆค่ะ
มานั่งกินในสวน ลมเย็นเย็นครับพี่น้อง
อีกแป๊บนึงเจ้านายโทรมา
กินเลย
เจ้านายโทรมา กินข้าวนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะครั้งแรกเลยนะคะมนทำน้ำพริกอ่อง เป็นไงบ้างคะคนแดงใช้ได้หรือเปล่า
สุดยอดเลยครับ <coughs> ปกติเมื่อก่อนเราก็ซื้อกินเนาะ
ไม่เคยกิน ไม่เคยชิม
อืม
<laughs> คนแดงเขาชอบกินนะคะเมื่อก่อนอยู่กับเจ้านายเก่า เคยซื้อมากิน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ครั้งแรกเลยนะคะ น้ำพริกอ่องเนาะ
อืม เผ็ด <coughs> ถ้าเป็นพริกแห้งเนี่ยมันจะค่อยๆเผ็ดครับพี่น้อง ถ้าเป็นพริกสดนี่เนาะเผ็ดเดี๋ยว
หมูสับ ตามใจชอบนะคะ จะใส่เยอะหรือใส่น้อยก็เนาะ
อืม
ถ้าเราไม่ค่อยชอบก็ ใส่น้อยก็ได้นะคะ อืม
เนื้อสัตว์เราแต่ชอบนะ ใส่เป็นไข่ก็ได้นะถ้าไม่ชอบกินเนื้อเนาะ อร่อยเหมือนกัน ให้เราเคยซื้อกิน แต่ว่าทำกินยังไม่เคยทำครับ แต่ว่าใส่ไข่อะไรเงี้ย มันก็อร่อยเลยครับ อืม อืม
เอาชามปรุงเอาชาม น้ำมันหยด
อืม อืม
กินกับผักสดๆโอ้สุดยอดมากเลยค่ะ น้ำพริกอ่องแซ่บๆนะคะ
แซ่บอีหลีครับ
นี่ค่ะมะเขือม่วงกรอบๆ ยอดจริงๆ
มานั่งในสวนมองเยอะ <coughs> มองหญ้าแบบนี้ คิดถึงบ้านมากครับ ถ้าอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ นั่งมองต้นข้าวกำลังท้องครับพี่น้อง
อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม ผักกาดขาว ใช้แทนช้อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามืดกว่านี้นั่งไม่ได้แล้วนะคะยุงเนาะ
ลุงเยอะมากครับ
กะหล่ำปีไม่กิน เดี๋ยวมันว่าเรามองไม่เห็นนะคะ นี่เลยค่ะ กะหล่ำปีกรอบๆเลยค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะ
แซ่บ
คุณแดงเขา ใส่เท่าไรไม่รู้นะคะพริกให้คุณแดงเขาโขก มันใส่เป็น ยี่สิบเม็ดนะคะ นี่เลยค่ะ อร่อยดีนะยอดมะยม
ออกเปรี้ยวๆครับพี่น้อง
ให้คุณย่างเขามาเก็บเมื่อกี้ เก็บไปใช้เยอะเลย ไม่มีผัก <laughs> ไม่ได้ไปตลาด เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณย่าเขาค่อยไป ก็มีผักอะไรก็เอาแค่นี้นั้นก่อนนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม บางทีไปข้างนอกก็ ผักไม่ค่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ครับพี่น้อง พริกแห้งมันค่อยๆเผ็ด ตอนนี้เนี่ย สุดยอดครับ
กินผักเยอะๆมีประโยชน์นะคะ ข้าวหมดแล้ว
มาแล้ว
มีกับข้าวของอร่อยนะคะ คุณย่างเขาข้าวหมดก่อนเลย อืม
อร่อยจริงๆครับพี่น้อง
แซ่บมากเลย
เห็นไหมนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ